ค่ะ อันนี้หลังจากผสมแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกะสิฉีดค่ะ ฉีดบำรุง บำรุง หลังจากเฮาตัดแล้วก็สิฉีด นี่ละค่ะ เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งผลงานอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ แม่แต๋วก็สิติดตามงานมาเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่านาท่งนี้เพิ่นใส่โสมแดง ใส่แต่ปีที่แล้วแล้ว ปีนี้เป็นปีที่สองของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจ้าของบ้านยังบ่ทันตื่นเด้นี่ มานี่ค่ะ มาฉีดยาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะ ถ้าผู้ใดค่ะ อยากฉีดหรืออยากตัดเนาะค่ะ ติดต่อกับแม่แต๋วได้เด้อค่ะเด้อ โสมแดง รู้จักมาไม่รู้จนเนี่ยค่ะ ติดตามงานกับแม่แต๋วได้ 089 043 1363 ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ไฮ่ตัดค่ะ ไฮ่นี่ประมาณ 2 ไร่ค่ะ นี่บ้านเพิ่นค่ะ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ